สดีครับ
มันยังไง มันยังไงพูดคุยกันหน่อยค่ะตอนนี้
เอ้ ย คุณขอแซวก่อน
สวัสดีครับ
ยังไงจ๊ะ
ที่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่เขาร้องเพลงให้ร้องเพลงให้ใคร
สวัสดีค่ะ
ร้องเพลงไหน
ร้องเพลงให้ใครที่เขาร้องเพลงให้ใครนะร้องเพลงให้ใครยังไงคุณ
เชิญทางด้านนี้ค่ะเชิญทางด้านนี้ค่ะ
บิวกิ้น
ยังไง
อ่า ในงานล่าสุดคุณร้องเพลงให้ใคร
ร้องให้กับทุกๆคนเลยอ
อ๋อแต่
เออ
า
แววตรงแววตานี่หันหน้าไปมองใครบางคนแถวนี้หรือเปล่า
มองแล้วก็เดี๋ยวมองไปข้างหน้ามองไป
เออ
เอ
ข้างๆบ้างอะไรอย่างเงี้
เอ
อ
ย
อ
อ่ะวันนี้ไหนๆน้องมาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เข้าชิงหลายรางวัลมาก
อืม
แล้วก็ในฐานะที่ได้
ครับ
ค่ะ
รับรางวัลปีที่แล้วด้วย
ครับผม
พูดถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดนิดหนึ่งฮะ
ก็ดีใจที่ปีนี้มีโอกาสได้ได้เข้าชิงอีกครั้งหนึ่งเป็นปีที่สองร่วมกับพี
ค่ะ
ครับ
พีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเป็นอ่าคมชัดลึกก็เป็นเป็นเป็นงานที่เหมือนกับว่าเราเราเคยติดตามมาตั้งแต่เราแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้
อืม
ครับ
อืม
ยครับก็
ผม
ดีใจดีใจที่เหมือนกับว่าทางงานยังยังให้เกียรติผมกับพีพีเชิญแล้วก็ให้ให้ให้เรามีโอกาสได้เข้าชิงด้วยครับ
อืม อ่า
อืม
พีพีบ้าง ปีที่แล้วพลาดนิดเดียวเองลูก
ใช
นิดเดียว
่ คือปีที่แล้วเผอิญติดงานครับ
เออ
จ้ะ
ครับ
ผมก็เลยมาไม่ได้แต่ว่าปีนี้ดีใจมากที่ได้
อืม
ค่ะ
มาแล้วแล้วก็ดีใจมากที่คมชัดลึกก็ยังเอ็นดูพวกเราสองคนอยู่ครับ
ไม่ลืมดีใจมาก
เอ่อ ขอบคุณแฟนคลับหน่อยไหม เพราะว่าชื่อของเราในผลที่เห็นในส่วนของโหวตต่างๆในเว็บไซต์เนี่ย
ไม่ ค่ะ
โอ้โห พุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ด
ครับผมก็ที่จริงอยากขอบคุณทุกคนนะครับที่ support เราสองคนเลยคือพวกเราก็คือดีใจกันมากๆแล้วก็รู้สึกว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลไม่ใช่รางวัลสำหรับพวกเราสองคนอย่างเดียวเป็นรางวัลสำหรับทุกๆคนด้วยครับ
ค่ะ อื
อ๋อ
ม อา
ไปลุ้นกันนะ
ไปลุ้นฉันก็ลุ้นมากนะ
อ่ะ พอกรุบกริบตรงนี้ เพราะเดี๋ยวน้องต้องเดินต่อ ขอบคุณพีพีบิวกิ้นนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
มากเลยนะค
ขอบคุณครับ
มากๆครับขอบคุณครับ
ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับอ้าว
แหวนแวววาวชุดเจิดจรัส
โอ้โหอยากให้ถอดเสื้อเหลือเกินนะ กลัวร้อน
เออ
กลัวเอ็นดูน้องน้องร้อนไงเออ
เออ So hot หนึ่งนะจ๊ะ หนูจ๋า อา
อ่า ถัดมาเข้าชิงเหมือนกันจากคุณปูน
ถัดมา ค่ะ ใครคะเผยค่ะยังไง
ศิลปินหนุ่มแล้วมาที่
ยังไง
สาวๆวงนี้จากวง โฟร์อีฟ นั่นเอง อู้เล่นใหญ่มาก
โฟร์อีฟ
ขอเสียงตบมือให้ตัวเองหน่อยอ่า
เย
สวัสดี
้